สวัสดีครับ ผมนุจาก StackPython นะครับ ในคลิปนี้จะเป็น อี พี ที่สอง สำหรับการสอนสร้าง Chatbot นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะมาพูดถึงอุปกรณ์ตัวแรกที่เราต้องใช้ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน ไลน์ ครับ และเราสามารถสร้าง Chatbot ได้ยังไง เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ทุกคน search ใน Google นะครับว่า Line Developer นะครับ ครับ จากนั้นคลิกไปที่ Line Developer แล้วทำการล็อกอินนะครับ อ่า ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยครับ เมื่อล็อกอินเสร็จนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่เคยสร้าง Chatbot แล้วนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยสร้างครับ ก็ไม่ต้องตกใจฮะ คลิกคำว่า create ไปเลยครับ โอเคครับ มันก็จะให้เราตั้งชื่อ provider ครับ provider นี่คือผู้ให้บริการนะครับ คือไม่ใช่ชื่อของบอทเรา แต่เป็นชื่อของผู้ให้บริการบอทเราอีกทีหนึ่ง ผู้ให้บริการอาจจะมีบอทหลาย ๆ ตัวในนั้นก็ได้ โอเคครับ เราก็ตั้งชื่อไปครับ ผมตั้งชื่อว่าบอท โอเคครับ บอท test ก็ได้ เสร็จแล้วคลิก create ครับ ต่อไปนะครับ ให้มาคลิกที่ create a messaging เอ พี ไอ channel นะครับ จะเห็นได้ว่า สอง ส่วนแรกนะครับ จะถูกระบุไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นในส่วนของ channel type กับตัว provider นะครับ ส่วนรูปนี้นะครับ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมจะใส่ให้ดูนะครับ โอเคครับ จากนั้นกรอกชื่อของบอทเราครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับ จะเป็นการอธิบายรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับบอทครับ ก็เช่นบอท test ก็ได้ครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการเลือกประเภทนะครับ ส่วนนี้นะครับ ถ้าใครจริงจังสำหรับการสร้างบอทก็ควรให้ความสำคัญนิดนึงนะครับ ในการเลือกประเภท แต่วันนี้เราจะมาเทสให้ดูครับ เพราะฉะนั้นก็จะมั่วไปนะครับ ต่อไปส่วนต่อไปก็จะเป็นการกรอกอีเมลนะครับโอเคครับ สองส่วนข้างล่างนี้นะครับ ก็จะเป็น ยู อาร์ แอล แนบไว้เพื่อสำหรับบริษัทหรือว่าทีมการทำงานของเราประมาณนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ ก็มาติ๊กที่ สอง ตัวล่างนี้ได้เลยนะครับ ติ๊กเสร็จแล้วก็กด create ได้เลยครับ กดยอมรับครับ เมื่อเสร็จนะครับ มันก็จะเด้งมาในหน้า Channel ของบอทเราเลยครับ ในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับบอทของเรานะครับ ส่วนที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็จะมีตรงนี้เลยครับ Channel Secret นะครับ แล้วก็จะเป็น Channel ไอ ดี อีกส่วนหนึ่งนะครับ จะอยู่ในหน้าต่าง Messaging เอ พี ไอ นะครับ ก็คือตัว Channel Access Token ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เราจะเห็น คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้คือ คิว อาร์ Code ที่ใช้สำหรับ Add บอทเรานั่นเอง ซึ่งบางคนก็อาจสงสัยนะครับ ว่าทำมาถึงขั้นนี้แล้ว แล้วบอทเราหน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะทำการคัดลอกบอท Basic ไอ ดี ไปนะครับ จากนั้นก็เข้าไลน์ของผมครับ ไปที่เพิ่มเพื่อนครับ ค้นหาเราก็จะเห็นหน้าตาบอทของเรานะครับ อ่า เมื่อเข้าไปที่บอทของเรานะครับ จะเห็นได้ว่าบอทจะมีบทความทักทายเรามาเป็นสวัสดีครับ คุณอนุชิต อะไรประมาณนี้ โอเคครับ หน้าตาบอทก็จะประมาณนี้ครับ แล้วถามว่าบอทเราสามารถตอบโต้ได้ไหม ลองพิมพ์ดูครับโอเคครับ บอทเราก็จะตอบมาเป็นประโยคเดิมๆนะครับ ลองดู ลองพิมพ์อะไรดูก็ได้ครับ อ่า บอทเราก็จะตอบมาในประโยคเดิมๆ ซึ่งข้อความพวกนี้สามารถกำหนดให้ตอบได้นะครับ แต่ทั้งนี้อาจจะไม่ได้มีความฉลาดเท่ากับ dialogflow นะครับ เราถึงต้องใช้ dialogflow เป็นตัว agent แทนนะครับ ซึ่งถ้าเราจะกำหนดประโยคให้บอทนะครับ ก็ให้เรามาที่หน้าต่าง Messaging เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็ดูที่ Auto Reply เนี่ยครับ ไปที่ Edit ครับ เราจะเห็นว่ามันมีให้ตั้งค่าทั้งหมด สี่ ตัวเลือกด้วยกัน ก็จะมีตรงบทความทักทายเพื่อนใหม่ อันนี้จะเป็นสำหรับเมื่อเราทำการ add bot เข้าไป บอทจะทำการนี่ครับ สวัสดีครับคุณอนุชิต เราสามารถเปลี่ยนได้ครับ ครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้นะครับ ที่ผมพิมพ์อะไรเข้าไป แล้วมันก็จะตอบมาในข้อความเดิมๆที่บอกว่าขอบคุณที่ส่งข้อความถึงเรา ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่มคีย์เวิร์ดไปให้มันได้ การเพิ่มคีย์เวิร์ดก็เช่น ถ้าผมเพิ่ม เพิ่มคำว่าครับเข้าไป อ่า โอเค กดบันทึกนะครับ เราลองมาดูกัน สมมุติว่าถ้าผมพิมพ์สวัสดี โอเค มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าผมพิมพ์ครับเข้าไป อ่า มันก็จะเด้งข้อความ เช่น ถ้าผมพิมพ์มั่วๆเข้าไป มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นครับ ยกเว้นผมพิมพ์คำว่าครับเข้าไป มันถึงจะเด้งข้อความเมื่อกี้ขึ้นมา รูปแบบการใช้งานประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาพูดถึงความสามารถอื่นๆ ที่ Chatbot สามารถทำได้เช่นการ Broadcast ครับ Broadcast ทำหน้าที่คล้ายๆการประกาศข่าวครับ ซึ่งจะแจ้งข่าวไปยังบุคคลต่างๆ ที่เป็นสมาชิกของตัวมันเองหรือเป็นเพื่อนนั่นเอง ลองคลิกไปที่ Broadcast ครับ แล้วก็คลิกคำว่าสร้างใหม่ครับ จากนั้นจะเห็นได้ว่าจะให้ระบุผู้รับ ระบุวัน Broadcast แล้วก็ให้ตั้งค่าขั้นสูงนะครับ การตั้งค่าขั้นสูงนี่คือเป็นตัวเลือกนะครับ เช่นถ้าเราจะไม่เอาการโพสต์บนไทม์ไลน์เราก็ติ๊กออกนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนข้อความครับ เช่นถ้าผมพิมพ์ว่าโพสต์เข้าไปนะครับ ข้อความตรงนี้จะถูกส่งไปยังเพื่อนทั้งหมดของผมที่ผมเลือกไว้ด้านบนนะครับ ลองทดสอบดูครับ โอเคครับ จะเห็นได้ว่าข้อความเด้งมาแล้วว่าโพสต์ ไม่ใช่ผมแค่คนเดียวนะครับที่ได้รับ ทุกคนที่เป็นเพื่อนกับ Chatbot ของเราก็จะได้รับเช่นกันครับ และนอกจากนั้นส่วนที่น่าสนใจยังมี Rich Message Rich Menu และแบบสอบถามอื่นๆครับ เราลองมาเริ่มกันที่ Rich Message เลยครับ ก็กดไปที่สร้างใหม่นะครับ อ่า จากนั้นก็จะเห็นได้ว่ามันจะให้ตั้งชื่อนะครับ เราก็ตั้งชื่ออะไรไปก็ได้ครับ จากนั้นก็ให้เลือกเทมเพลตนะครับ ผมก็จะลองสุ่มๆมา อ่า จากนั้นสร้างรูป ถ้าคนมีรูปก็คือเอามาใส่นะครับ โอเคครับ ผมก็จะใช้เป็นรูปขาวๆ ตามนี้เลย ต่อไปมันก็จะให้เลือกเป็นแบบลิงก์หรือคูปอง ผมลองเป็นแบบลิงก์นะครับ อ่า ใส่ลิงก์ก็เป็นลิงก์ Google ก็ได้ครับ อ่า โอเคครับ ไป Action อ่า แล้วก็ลองกดบันทึกครับ มันก็จะเป็นชื่อ Rich Message นะครับ ส่วนถ้าเราจะเอาไปโพสต์จะทำยังไง ให้เราเข้าไปที่ Broadcast ครับ แล้วก็เข้าไปที่สร้างใหม่ ตรงนี้นะครับ ให้เรามาเลือกที่ Rich Message ครับ อ่า แล้วก็เลือกที่เลือก Rich Message มันก็จะขึ้นชื่อมาให้เรานะครับ เราก็คลิกว่าเลือก แล้วก็กดส่งครับ อ่า เมื่อส่งไปข้อความก็จะเด้งไปที่เพื่อนๆทุกคนนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปใน อ่า Rich Message อันนี้นะครับ ก็จะเด้งเข้าหน้า Google ประมาณนี้ครับ นอกจาก Rich Message นะครับ ก็จะมีแบบสอบถาม แบบสอบถาม แบบสำรวจ อะไรอย่างนี้ครับ ก็ลองเล่นๆดูครับ เช่น เข้ามาที่การสำรวจความพึงพอใจ ก็ติ๊กแล้วก็กดใช้การสำรวจครับ ต่อจากนั้นก็ สร้างแบบสอบถาม Broadcast ก็เอาตอนนี้เลยครับ ก็ลองส่งดู เรายังไม่ต้องแก้ไขก็ได้ครับ อ่า นี่ครับ ก็จะถูกส่งมา ก็สามารถคลิกให้คะแนนได้นะครับ โอเคครับ ถ้าเป็นในสมาร์ทโฟนก็คือ สามารถคลิกให้คะแนนได้เลย ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Rich Menu นะครับ Rich Menu ก็จะเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัว Chatbot ของคุณนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ จะมีถาด เล็กๆข้างล่างให้เราสามารถคลิกเข้าไปได้ อ่า แล้วมันทำยังไงไปดูกันครับ คลิกมาที่สร้างใหม่นะครับ อ่า ก็จะเป็นแพทเทิร์นเดิมๆครับสำหรับการตั้งชื่อ แล้วก็มีให้กรอกสถานะช่วงเวลาที่แสดง ข้อมูลบนเมนูบาร์ แล้วก็การแสดงเมนูแบบเริ่มต้นอะไรประมาณนี้ครับ แต่ส่วนที่เราจะโฟกัสจริงๆคือตรงนี้ครับ การตั้งค่าคอนเทนต์ตรงนี้ครับ ก็คือก่อนอื่นนะครับ ให้เราเลือกเทมเพลตไว้ก่อนเลย อ่ะ สมมติว่าผมเลือกอันนี้นะครับ สองช่องแบบเล็ก ผมก็เข้าไปที่ Google ฮะ พิมพ์ว่า Rich Menu ไปที่ Line Rich Menu Maker นะครับ แล้วก็เลือกแบบเดิมที่เราเลือกไว้ อ่า จากนั้นให้เราใส่รูปครับ โอเคครับ ใส่รูปทั้งสองช่องนะครับ รูปที่เราเตรียมไว้ก็ได้ โอเค จากนั้นก็กดบันทึกไฟล์รูป อ่า แล้วก็ติ๊กถูกครับ แล้วก็โหลด โหลดรูปมา โอเคครับ ทำไมต้อง ทำแบบนี้ครับ เพราะว่าการที่เราจะใส่รูปพื้นหลัง มันต้องพอดีครับ ถ้าไม่พอดีมันก็จะขึ้นว่า อ่า เนี่ยครับ โปรดอัปโหลดรูปตามขนาดที่กำหนดประมาณนี้ครับ ซึ่งเราก็ได้ทำมันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อ่า แบบนี้ครับ เราก็เลือกประเภทครับ ต่อไปจะเป็นการเลือกประเภท เช่น ลิงก์ อ่ะ ลิงก์เราอาจจะใส่เหมือนกับ Rich Message ก็ได้ เป็น Google อ่า ครับ ก็เอาไปวางในลิงก์นะครับ ส่วนป้าย Action นะครับ ก็ต้องพิมพ์นะฮะ เพราะว่ามันบังคับให้ใส่ อันต่อไปก็อาจจะไม่กำหนดก็ได้ครับ อ่า กดบันทึกดู ส่วนใหญ่นะครับ ก็คือมันจะไม่ขึ้น กับพวกบน พี ซี อย่างนี้นะครับ อ่า มันจะขึ้นที่ สมาร์ทโฟนนะครับ เดี๋ยวผมจะแคปไว้ให้ดูนะครับ สำหรับใน Ep สอง นี้นะครับ ก็จะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้ครับ อย่างที่บอกนะครับ ไม่ต้องเก่งก็สามารถสร้าง Chatbot ด้วยตัวเองได้นะครับ ขออย่างเดียวครับ ขอให้ดูคลิปให้จบเท่านั้นนะฮะ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ ขอบคุณครับ